สำหรับธุรกิจที่เข้า VAT เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำทุกๆเดือนเลยก็คือการนำส่งยอด VAT ให้กับสรรพากรนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะทราบยอด VAT ได้เนี่ยก็จะเกิดจากการที่บัญชีเนี่ยต้องรวบรวมเอกสารทั้งบิลซื้อบิลขายต่างๆนะครับมาสรุปยอดแล้วก็คำนวณให้ว่าสรุปแล้วเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะต้องจ่ายภาษี VAT เท่าไหร่ ซึ่งหลักๆก็คือ VAT ซื้อกับ VAT ขายเอามาลบกันนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น VAT ที่นำส่งให้กับสรรพากร ซึ่งเทมเพลตตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้งานบันทึกทุกๆวันนะครับตามรายการขายรายการจ่ายต่างๆของบริษัทได้เลยนะครับ แล้วพอถึงสิ้นเดือนเราคีย์รายการสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูสรุปได้เลยนะครับว่าในเดือนที่ผ่านมานี้นะครับเรามียอด VAT ที่จะต้องชำระหรือว่ายอด VAT ที่จะต้องนำส่งให้สรรพากรเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้ามีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยเราจะต้องนำส่งหักหน้าที่จ่ายให้สรรพากรเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งเทมเพลตตัวนี้นะครับใครที่อยากจะทราบยอดภาษีตามภพสามสิบก็สามารถที่จะใช้เทมเพลตตัวนี้ในการบันทึกข้อมูลแล้วก็ดูสรุปข้อมูลได้อย่างรวดเร็วได้เลยนะครับ